สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องไทบ้านสาระวิถีเหมือนเดิมนะครับกับเช้าๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกิจวัตรของเมื่อคืนนะครับ เราทำการเตรียมนะครับ ตัด ต้นเผือกนะครับหรือว่าต้นอ้อนะครับซึ่ง ซึ่งจะไม่คันนะครับตรงนี้จะเอาไปทำเป็นอาหารนะครับให้หอยโข่งกับหอยปังของเรานะครับ จริงๆหอยเขาก็สามารถกินได้นะครับถ้าเราโยนทิ้งไปนะครับแต่ก็ต้องรอเวลา ให้เปลือกเขาเปื่อยนะครับหอยถึงจะกินได้ ทีนี้เราก็เลยต้อง ตัดผ่านครับเพื่อที่จะให้หอยนะครับเขาสามารถกินได้สะดวกนะครับ ก็เลยต้อง ผ่านะครับในส่วนที่เป็นก้านนะครับเป็นในส่วนที่เป็นก้านบอนก็มาผ่าออกผ่าครึ่งกลางนะครับเพื่อให้หอยเนี่ยเขากินได้สะดวกนะครับ เพราะเราตอนนี้นะครับมีหอยที่ฟักเป็นตัวเยอะนะครับเป็นตัวตัวเล็กๆนะครับ ก็ช่วยให้เขากินได้ง่ายนะครับ หอยโข่งคือตอนนี้นะครับในสภาวะแวดล้อมนะครับ โดยธรรมชาติมันลดน้อยลงไปมากนะครับทั้งหอยโข่งหอยปังนะครับเราก็เลย จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงนะครับเพื่อให้ มีอยู่มีกินนะครับ ในไร่ของตัวเองนะครับซึ่งไร่ของผมเนี่ยเป็น บ่อพลาสติกนะครับปู แล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็มีเรื่องของใส่ผักตอกผักตบเข้าไปนะครับซึ่งอาหารที่เราเลี้ยงไว้มันก็ไม่ได้เยอะนะครับจึงต้องมาเตรียม ต้นเผือกนะครับหรือว่าต้นอ้อนะครับให้เขากินนะครับ ซึ่งเขาจะกินได้ทั้งส่วนก้านแล้วก็ส่วนใบนะครับจริงๆเขาจะชอบกินส่วนใบมากกว่านะครับเขาจะกินเร็วมากนะครับ เมื่อ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาโยนเอาไว้ในบ่อนะครับ ทิ้งๆไว้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมากินเองนะครับ เห็นเราเตรียม ต้นอ้อต้นเผือกเอาไว้เยอะๆแบบนี้นะครับก็คือ ก็จะอยู่ได้เพียงแค่สองวันนะครับ สองวันเขาก็จะกินกันเรียบร้อยแล้วนะครับกินหมด เขาจะกินกันเร็วมากนะครับ นี่นะครับหอยที่เราเลี้ยงไว้นะครับกลางคืนแบบนี้เขาก็จะลอยตัวขึ้น กลางคืนแบบนี้นะครับเขาจะลอยตัวนะครับขึ้นมาหากินอาหารนะครับหาเกาะหาที่ยึดนะครับ ผมก็จะชอบมาส่องดูนะครับดูวิถีชีวิตของเขานะครับในยามกลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งหอยตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ส่วนหอยโข่งนะครับก็จะ มีบางตัวนะครับที่ผสมพันธุ์กันนะครับโดยเอางวงนะครับ ในส่วนที่เป็นงวงนะครับเข้าไปใน หอยอีกตัวนะครับอันนี้จะเป็นการผสมพันธุ์นะครับของหอยเขานะครับซึ่งเขามีเพศผู้เพศเมียนะครับ จะไม่ได้แยกเพศจะไม่ไม่ได้เป็นสัตว์ในเพศเดียวนะครับ ซึ่งหอยโข่งเนี่ยนะครับ จะสามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีนะครับจะแตกต่างจากหอยปังนะครับที่ผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่เป็นบางช่วงนะครับ ให้ดูนะครับการเป็นอยู่ของหอยว่าเขา อยู่ยังไงกินยังไงนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายนะครับช่วงกลางวันนะครับว่า วิถีของเขาเนี่ยเป็นยังไง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับช่องไทบ้านสาราวิถีนะครับผมจะนำเอาเรื่องราวนะครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับมาเล่ามาคุยให้ได้ฟังกันนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปมาแบ่งกันชมครับขอบคุณมากครับ